ทดลองเลี้ยงแหนในสารละลาย 4 ชนิดปั๊บถ้าใครได้ลองทำแล้วนะครับเราก็จะเป็นไงนะเราก็จะบอกว่าสารละลายมีกี่ชนิดครับ4ชนิดครับมีอะไรบ้างก็มีน้ำเกลือสารละลายเนี่ยอันนี้เป็นตัวแปรต้น เขียนโจทย์มาปุ๊บเลี้ยงแหนในสารละลาย4ชนิดซึ่งไม่เหมือนกัน เสร็จแล้วนะอันนี้ยังยากกว่านั้นอีกก็คือ ในแต่ละชนิดก็ยังมี5ความเข้มข้นครับ คือปกติเวลาทำการทดลองเพื่อจะพิสูจน์สมมติฐานเนี่ยเราพยายามจะเลือกตัวแปรน้อยๆทำทีละตัวแปรข้อนี้ทำ2ตัวแปร นอกจากจะชนิดของ สารละลายแล้วนะครับยังสนใจเรื่องความเข้มข้นของสารละลายด้วย นะครับแล้วก็ทำไงครับเปรียบเทียบการเลี้ยงแหนในน้ำกลั่น เปรียบเทียบไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นชุดควบคุมนะครับอันนี้อาจจะยากนิดนึง นะเราเลี้ยงในน้ำกลั่นเป็นชุดควบเสร็จแล้วศึกษาอะไรครับศึกษา การแตกหน่อครับ การแตกหน่อโดยวิธีนับจำนวนต้นแหนที่แตก ทุกกี่วันครับ10 วัน นะตัวแปรต้นจัดให้แตกต่างตัวแปรตามติดตามดูคำถามว่าตามดูอะไรครับตามดูจำนวนต้นแหนที่แตกหน่อ นะแล้วตัวแปรควบคุมคือทำให้เหมือน เราก็มาตัวแปรควบคุม Scientia ก็จะบังคับเด็กๆว่าให้เขียน3นะพยายามเวลาไปเจอที่ไหนเนี่ยพยายามเขียนให้ได้3ข้อ พยายามเขียนให้3ข้อมันก็จะได้ประมาณ5แต้มถ้าข้อสอบเนี่ยตัวแปรต้น1ตัวแปรตาม1ตัวแปรควบคุมอาจจะให้เขียน1แต่ถ้าเป็น Scientia ก็จะบอกเด็กว่าเขียนไปให้3ข้อคิด เอาละตัวแปรต้นครับ อย่างแรกเลยนะครับครูปูเห็นแล้วสารละลายเราก็เขียนว่าชนิด ชนิดของ ตัวแปรต้นนะชนิดของสารละลาย นะถ้าอยากจะให้ complete ชนิดของสารละลายที่ ใช้เลี้ยงแหน complete หนึ่งนะ ถ้าเป็นตัวแปรเดียว แต่ข้อนี้มีอีกอันนึงก็คือ ความเข้มข้นของสารละลายครับ มันมีหนึ่งและถ้าหนูอยากจะเขียนแบบไม่แยกเป็นหนึ่งเป็นสองก็เขียนชนิดของสารละลายที่ใช้เลี้ยงแหนและความเข้มข้นของสารละลายชนิดของสารละลายและความเข้มข้นของสารละลายที่ใช้เลี้ยงแหนได้หมดครับอันนี้แล้วแต่เราเขียนเลย โอเคแต่ concept ก็คือต้องมีชนิดของสารละลายที่ใช้เลี้ยงแหนและความเข้มข้นนะครับซึ่งมี0.1 2โอเคไหม ตัวแปรตามดูอะไรครับเราก็ตามดูการแตกหน่อของแหนก็ได้นะครับ การ แตก หน่อ ของ อันนี้ก็คือเราคิดแล้วแต่ถ้าเราไม่ได้ละจำนวนของอะไรจำนวนของถ้าเราจะลอกแบบนี้ก็ได้แต้มนะครับ จำนวนของ ต้นแหนเราตามดูนะจำนวนของต้นแหนที่แตกหน่อแบบนี้ก็ได้ครับ โอเคไหม โอเคนะ ตอนนี้ตัวแปรควบคุมครับ ตัวแปรควบคุมที่ต้องทำให้เหมือนกันก็คือ แหนที่ใช้เลี้ยงเป็นไง ต้องเป็น
ชนิดเดียวกัน
ชนิดของต้นแหนก็คือสายพันธุ์ หนูจะเขียนยังไงสายพันธุ์ของแหนครับแหน นะหรือชนิดของต้นแหนชนิดของแหน ตัวปลูกชุดของแหนต้องเป็นชนิดเดียวกันนะ ปริมาณ สารละลายเราอาจจะคิดว่ามันมีผลนะปริมาณสารละลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลูโคสผงชูรสน้ำมันชูปริมาณสารละลายที่ใช้เลี้ยงควรจะเป็นไงเท่าๆกัน ที่ใช้เลี้ยง ต้องควบคุมนะปริมาณสารละลายที่ใช้เลี้ยงต้องเท่าๆกัน นะจำนวนต้นแหนเริ่มต้น เราจะใช้10ต้นกับจำนวนต้นแหน ที่เริ่มต้นนะครับมีอะไรอีกนะ อายุ บอกอายุ ของแหนถ้าบางคนบอกครูอายุที่ต้องเริ่มไม่เอาแหนแก่ๆมาไม่ได้เอาแหนที่มันมีอย่างละ3ใบ3ใบอะไรแบบนี้นะครับ